สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามามีข้อสงสัยเกี่ยวกับยามาฮ่านะครับที่มีเซ็นเซอร์คาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมีโอ นะครับฟีโน่ นะครับมีโอหนึ่งสองห้านะครับซึ่งที่คาร์บูเรเตอร์นะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับคนส่วนมากจะเรียกว่าคาบูไฟฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าไอเซ็นเซอร์ที่อยู่ ที่คาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับไอเซ็นเซอร์ที่อยู่คาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่ปรับเปลี่ยนรอบปรับเปลี่ยนองศาจุดระเบิดนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ไอเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่เขามีมานะครับมันจะเป็นการตรวจจับเวลาที่เราทำการบิดคันเร่งรถนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากระชากคันเร่งเนี่ยนะครับมันจะหน่วงนะครับมันจะหน่วงหรือว่ามันอาจจะไปทำการเปิดนะครับเปิดรอบนะครับให้องศาการจุดระเบิดมันไฟแก่จะให้ไฟแก่หรือไฟอ่อนนะครับตัวนี้มันทำหน้าที่แทน pusher ใน ทีนี้คำว่า pusher ในเพื่อนๆก็จะไม่รู้อีกแหละนะครับถ้าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับส่วนมากก็จะไม่รู้อ่าไม่รู้จักกับคำว่า pusher ใน pusher ในนะครับอ่า pusher เนี่ยโดยปกติมันจะมี pusher อยู่อ่าตัวหนึ่งตัวข้างนอกตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยนะครับส่วนมากเราจะรู้จักกับ pusher ตัวนี้นะครับ pusher ตัวนี้นะครับอ่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่เราเรียก pusher pusher pick up coil ซี เค พี แมนบอลนอพี่น้อง <laughs> จำผิดว่า Honda เขาเอื้อนเลย ซี เค พี บ่นะครับเซนเซอร์ตรวจจับเพลาข้อเหวี่ยงนี่แหละก็คือตัวนี้นะครับไอ้ pusher หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ pusher coil ตัวนอกนะครับ ซึ่งนะครับในรถรุ่นเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ อาร์ วี อาร์ ที แซด อาร์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับแล้วก็อีกหลายๆรุ่นของ Yamaha นะครับมันจะมี pusher ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับมี pusher ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็จะมี pusher เป็นสองฟันสองฟันเป็นแง่งเล็กๆนะครับเป็นแง่งเล็กๆอ่า วางอยู่วางอยู่ข้างในวางอยู่ข้างในชุดขดลวดจานไฟมันจะมีแง่งเล็กๆสองแง่งนะครับอ่าอันนั้นเขาเรียกว่า pusher ในนะครับเพื่อนๆมันจะมี pusher สองตัว pusher ในทำหน้าที่เร่งปรับเปลี่ยนองศาการจุดระเบิดนั่นเองนะครับก็นะครับรถทุกวันนี้นะครับไม่มี pusher ในแล้วนะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับจะทำหน้าที่แทน pusher ในนะครับอ่ามันจะทำหน้าที่แทน pusher ใน ทีนี้ นะครับไอ้พัดอ่าไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับถามว่ามันมีอยู่ในรถรุ่นไหนบ้าง Honda มีไหม เวฟร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวแรกมีนะครับอยู่ขบูมีสายไฟเสียบเขานะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า อ่าเขาจะใช้หลักการคล้ายๆกับว่าแรงดูดนะครับแรงดูดให้ ให้ตัวเซ็นเซอร์มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกตามแรงดูดนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเปิดปิดนะครับเปิดปิดเหมือนกับลูกลอยน้ำมันในถังน้ำมันนี่แหละนะครับเป็นความต้านทานอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆทีนี้คำถามของเพื่อนๆมันมีอยู่ว่า คำถามของเพื่อนๆนะครับถามว่าเออใช้คำนี้ดีกว่าเด้อนะครับถามเข้ามาว่า ถ้าผมทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมีโอหนึ่งสองห้าที่เคยทำคลิปไปที่เพื่อนๆถามเข้ามามีโอหนึ่งสองห้าฟีโน่เนี่ย นะครับอ่าส่วนมากผมจะแนะนำให้วางคาบู เจ อาร์ เลยนะครับเพราะว่าคาบู เจ อาร์ นะครับ คาบู เจ อาร์ เนี่ยปากเท่ากันกับของฟีโน่มีโอนะครับท้ายนะครับท้าย ของ เจ อาร์ โตกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าสามารถใส่เข้าไปได้เลยความยาวนะครับความยาวท้ายหน้ายันท้ายเนี่ยเท่ากันนะครับกับกับของ เจ อาร์ นะครับถ้าเราซื้อคาบู เจ อาร์ มาใส่เราใส่ได้เลย เราจะไปปรับแค่เข็มเร่งนะครับอย่างอื่นไม่ได้ไปแตะต้องนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ปัญหามันเกิดอยู่ขึ้นอยู่ตรงที่ว่า ถ้านะครับถ้าเรา ทำการถอดเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์แล้วทีนี้เกิดปัญหาไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเอาคาบู เจ อาร์ มาใส่แทนมีโอหนึ่งสองห้าหรือว่าเอามาแทนนะครับไอ้เจ้าตัวฟีโน่ J แยกนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนะครับมันจะมีไฟโชว์ขึ้นไปที่เรือนไมล์เป็นไฟสีส้มกระพริบนะครับเพื่อนๆนะครับสาเหตุที่ไฟโชว์เอาคาบูผมไปใส่หรือเปล่านะครับสาเหตุที่ไฟมันโชว์ขึ้นไปนั้นอ่ามันก็เกิดขึ้นมาจากเราไปถอดแจ็คเซนเซอร์ออกนะครับเวลาที่เราถอดแจ็คเซนเซอร์ออกกล่องอ่า ซี ดี ไอ นะครับกล่อง ซี ดี ไอ มันจะตรวจจับว่าเอ๊ะเซนเซอร์ทำงานบกพร่องนะครับมันจะโชว์โค้ดหนึ่งห้าหนึ่งหกขึ้นมานะครับการที่รถโชว์โค้ดหนึ่งห้าหนึ่งหกขึ้นมาถามว่าเราขับขี่ได้ไหม นะครับ เราสามารถขับขี่ได้เป็นปกตินะครับเพื่อนๆโค้ดหนึ่งห้าหนึ่งหกนะอ่าทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับรถที่มีไฟโชว์ขึ้นมาหลังจากที่เราไปทำการแก้ไขเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์นะครับอ่าจากเดิมอ่าจากเดิม มีโอหนึ่งสองห้าหรือว่าจากเดิมนะครับอ่าฟีโน่นะครับอ่าเปลี่ยนคาบูอาจจะใส่เป็นของ เจ อาร์ อาจจะอาจจะแปลงเป็นของ แดป นะครับถ้าเราแปลงปั๊บไฟมันโชว์ใช่ไหมพอไฟมันโชว์มันมีแนวทางการแก้อยู่สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ถอดออกมาจากคาบูตัวเดิมนะครับถอดเซ็นเซอร์มามาเสียบแจ็คไว้เหมือนเดิม นะครับถอดถอดเซ็นเซอร์มาแล้วมาเสียบแจ็คไว้เหมือนเดิมนะครับอ่านี่ไฟมันก็จะดับไปนะครับเพื่อนๆไฟมันก็จะดับนะ ทีนี้ประเด็นที่สอง นะครับประเด็นที่สองวิธีการแก้ไขก็คือถอดหลอดไฟที่เรือนไมล์ออกไปโลด ถอดหลอดไฟออกไปเลยพี่น้องนะครับอ่าไม่ต้องให้มันโชว์ขึ้นมาเลยนะครับแต่ ถามว่าระหว่างข้อแรกกับข้อที่สองถ้าจะให้ผมแนะนำ นะครับถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็นข้อที่สองนะ แนะนำเป็นข้อที่สองให้ถอดหลอดไฟออกจะดีกว่านะครับทำไมนะครับถึงว่า อ่าแนะนำเป็นข้อที่สองก็เพราะว่าไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ถ้าเมื่อไหร่มันเสียบางครั้งที่เซ็นเซอร์มันเสียมันพังมันช็อตน้ำเข้าหรือว่ามันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไฟจะไม่ออกหัวเทียน ถ้าเซ็นเซอร์เสียไฟจะไม่ออกหัวเทียน ทีนี้ ถ้าเราไปเสียบแจ็คไว้ปั๊บเกิดเซ็นเซอร์เสียรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆหรือว่าขับไปอาจจะวูบดับเพราะว่าไฟไม่ออกหัวเทียนดังนั้น การที่รถ มีโอ หนึ่งสองห้า ฟีโน่นะครับพวกนี้ถ้าเราไปแปลงคาบูมาปั๊บนะครับไฟโชว์ผมแนะนำให้ทำการถอดหลอดไฟที่เรือนไมล์ออกเลยจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับทีนี้ตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับว่า รถนะครับถ้าเราไปแปลงคาร์บูเรเตอร์ปั๊บ นะครับไม่ว่าจะเป็น มีโอ หนึ่งสองห้า ฟีโน่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเนี่ยสปาร์คหนึ่งสามห้าเนี่ยนะครับหรือรุ่นอื่นอื่นนูโวหนึ่งสามห้าพวกนี้ถ้าแปลงคาบูปั๊บ รถมันจะวิ่งได้ไหม รถมันจะวิ่งดีไหมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์คาบูไฟฟ้าเข้าไปนะครับเราไม่ได้ใส่ ที พี เข้าไปนะครับคำตอบนะครับก็คือแล่นดีกว่าเก่าหมดเลยพี่น้องนะครับ เผลอๆวิ่งดีกว่าเดิมนะครับให้เพื่อนๆ สังเกตว่าเวลาที่เขาแต่งรถลงสนามรับรองว่าภายในตัวรถไม่มีของเดิม นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ถูกถอดคาบูถูกเปลี่ยน นะครับอ่า เซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีหน้าที่ปรับเปลี่ยนองศาจุดระเบิดเฉยๆมีโอตัวแรก มีโอตัวแรกนะครับมีโอนูโอตัวแรกๆเนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์คาบูมันวิ่งยังวิ่งกระจายกันเลยนะครับอ่าวิ่งแลนหูดับตับใหม่กูละครับพี่น้องนะครับ พอมาเป็นฟีโน่นูโวหนึ่งสามห้ามีโอหนึ่งสองห้าเนี่ยเพิ่มเซ็นเซอร์เข้ามามันก็วิ่งได้เท่าเดิมจะถอดจะใส่มันก็วิ่งได้เท่าเดิมอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเผลอๆถ้าเราไปแปลงคาบูมันวิ่งดีกว่าเดิมด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเราทำการถอดเซ็นเซอร์นะครับถอดออกปั๊บตัดหลอดไฟเลยนะครับถอดหลอดไฟออกเลยนะครับไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปพะวงเรื่องอื่นนะครับเพื่อนๆรถสามารถขับขี่ได้เป็นปกตินะครับอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ